อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้า triceratops Gen สอง ก็เปิดแล้วนะ ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ เก้าสิบหก ด้วยคะแนน สองร้อยยี่สิบเก้า คะแนนนะครับ ไปดูของรางวัลที่เราจะได้เมื่อจบลีกนี้แล้วอยู่ในอันดับโล่เพชรกันดีกว่านะ โอเค ไปดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกก็คือเงินเขียวหรือ ดี เอ็น เอ ม่วงนะ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ห้าร้อย กับ สองพันห้าร้อย โอเค แบบพื้นๆนะครับอันนี้ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะได้เจ้า triceratops Gen สอง นะ มันขึ้นว่า not own เพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่มีเลยสักตัว เพราะว่าเอาไปแลกที่ท่าเรือนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตีกัน สักสามรอบแล้วกันคลิปนี้เนาะ เอาตัวยังไม่เอาจริงดีกว่า เอาตัวแบบเนี่ยช่วงเนี้ยแหละนะครับ ตัวแรกเราเอาเจ้าก๊อกโก้ก่อนเลย ตัวที่สอง กินพืชตัวไหนดี ที่เหลือก็จะเป็นการเอาจริงไปแล้ว เอา นี่เลย แล้วก็ตัวสุดท้าย เจ้าคอนคาเวเนเตอร์ โอเค มา ไม่รู้ว่าจะเจอคู่ต่อสู้เก่งขนาดไหนนะ โอ้โห ตัวแรกเลือด สี่พัน กว่า เจ้าอามามาต้า เราต้องป้องกันก่อนนะ อย่างนี้ โจมตีก็แรงนะเนี่ย รอบแรกก็เจอคู่ต่อสู้แข็งเลยนะ สองแต้ม สองแต้มแล้ว ตี มาไหม โอ้โห แล้วไม่ตีด้วย เราก็ต้องชาร์จเลย โอเค เขาป้องกันสองนะ ยังคงมีสองแต้มอยู่ อย่าเพิ่งตีแล้วนะ อย่างนี้ อย่าเพิ่ง ตีมาหนึ่งนะ โอเค เอ่อ ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัว ลงมา แล้วก็ขอชาร์จหมดเลย เขาป้องกันหนึ่ง เขามีสามแต้ม แล้ว ตีไม้สามแต้มนี้ ตีมาแค่สอง อื้อหือ กักอีก เหลือหนึ่งนะ เจ้าก๊อกโก้เรา ต้องจัด โอ้โห หกแต้มอ่ะไป เข้าห้าไปนอนก่อนปังเรียบร้อย โอ้โหแต่ฝืดนะเนี่ย อืมจะชนะไหมเนี่ย มีสี่ อย่าเพิ่งตี เอาละยังไม่ตีโอเคแล้วก็ขอชาร์จสี่โจมตีสองไป เขาป้องกันสอง เขาก็จะมีหกแต้ม หกแต้มนี้ มีสิทธิ์ชนะนะครับอย่างนี้ ตีมาห้าหรือหนึ่ง มันจะไม่ชนะตรงที่เขากักนี่แหละ เขาเหลือหนึ่งแต้มเราก็ต้องตีเผื่อ โอ้เราต้องตีสี่แต้มมาเนี่ย แล้วก็ต้องป้องกัน ต้องเผื่อไว้ด้วยนะ ชาร์จไป โอเคเข้ามาป้องกันนะสามแต้มไปนอนสิครับ ตัวสุดท้ายของเขา สี่ สี่แล้ว ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เราก็ต้องจัดเลยไปห้าแต้ม ไปนอนซะโอเคเข้าสามอย่างนี้ นอน ชนะไปนะครับของรอบแรกของคลิปนี้เนาะ ได้คะแนนสะสมเพิ่มอีกนิดนึง กลายเป็น สองร้อยหกสิบสองคะแนนนะครับ อันดับแปดสิบสี่ของโล่เพชร ของรางวัล ดี เอ็น เอ ม่วงหนึ่งร้อยไปต่อ ก็ต้องใช้ตัวแรกเอาก็เจ้าก๊อกโก้แหละ เอาก๊อกโก้เลยก๊อกโก้เอ๊ะ ไม่ใช่ ก๊อกโก้อยู่ นี่ แล้วก็กินพืช อีโอแลม เบีย แล้วก็ นี่เลยบาริโอนิก มารอบนี้ ดูสิ จะเอาตัวรอดได้ไหมเรา มามา เจอเจ้าแองกิโลคอยาวตีแรงพอสมควรนะเนี่ย เรา อ่ะโอเคแล้วงี้เราชาร์จได้นะ ขอชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้ม สองแต้มแล้ว ไม่ตีเลยอ่ะทีนี้ เราขอป้องกันสอง ชาร์จไป เขาป้องกันหนึ่ง ตอนนี้เขามีสามแต้ม แล้ว แล้วยังไง สามแต้มนี้ ตีมาแค่หนึ่งอ่ะ อืม โอเค เราชาร์จสี่เลย ของเขาป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่ง ตอนนี้เขามีสี่แต้มเหมือนกันนะครับ สี่แต้มแล้ว ตีมา โอ้โห ตีมาแค่หนึ่งนะ เขาเหลือสาม เราก็ขอชาร์จสี่ โจมตีสี่ ไป เข้าหนึ่งแต้ม โอ้โห ตีมาหลอกใช่ไหม แต่ป้องกันไว้เพียบเลย ตอนนี้เขายังคงมีสี่แต้ม แล้ว ยังไง สี่แต้มนี้ ตีมาสี่นะครับ แต้มหมด โอเค อีโอแลมเบียลงสนาม เราต้องจัด สามแต้ม แล้วก็ต้องป้องกัน ที่เหลือชาร์จไป สามแต้ม ไป นอนซะ โอเค เจ้าเออร์ยอฟนะครับ อีโอลัมเบียต้องเก็บเจ้าเออร์ยอฟให้ได้เนาะ มีสี่ ตีมาให้หมด โอเค ตีมาสาม เหลือหนึ่ง อย่างนี้ได้อยู่ ได้อยู่ เราก็ต้องตีเผื่อไปเลยหนึ่งแต้ม แล้วก็ชาร์จไป เข้าสี่ ไปนอนซะ เรียบร้อย เจ้าไตโกเซราท็อป มีสี่ แล้ว ตีมาสี่นะครับ แต้มหมด โอเค บาริออนิก ลงสนาม ก็จัดเลยเขาไม่มีแต้มไว้ป้องกันอยู่ ก็จัดเลยครับ หกแต้มไป ไปนอนซะ ฟับฟับ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ในรอบที่สองของคลิปนี้ ได้สะสมแต้มเพิ่ม สองร้อยเก้าสิบหก คะแนน อันดับ เจ็ดสิบสอง ของโลกเพชรนะ ได้ อะไร ได้ซองขาวเยี่ยมเลย อ้าว ได้เงินเขียวข้างในเพียบเลยนะ โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู อีกสิบห้า ไปต่อกันรอบที่สาม เอาเป็นว่าเป็นรอบสุดท้ายของคลิปนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราใช้ สามทหารเสือแต้มเท่ากันดีกว่า นี่เลย นี่ นี่ สังเกตนะครับ ทั้งพลังชีวิตและพลังโจมตีของเขาทั้งสามเผ่าพันธุ์เนี่ยเท่ากันเลย มา ตัวแรก เอ่ออย่างนี้ เรา ป้องกันไว้ก่อน ไม่แน่ใจว่าเขาตีสองแต้มเรานอนเปล่า ของเขามีสอง สองแล้ว ตีมาสองเลยนะครับเข้าเราหนึ่ง เราก็ขอป้องกันหนึ่งชาร์จหนึ่งไป สองแต้ม ตีมาอีกสองอีกดิ ตีมาสองนะครับเข้าเราหนึ่ง โอเค อ่าเดี๋ยวเราขอสละชีวิตเลยไป สามแต้ม สามแต้มแล้ว โอ้โห ทำไมตีแค่หนึ่งเองอะเหลือสองแต้มเนี่ย บาริโอนิก ต้องจัดการเลยนะ ต้องตีเผื่อสองแต้มเนี่ย ที่เหลือก็ต้องป้องกันสามไป เข้าสี่เขานอนอยู่แล้ว แต่รอบถัดไปล่ะ อืม เขามีห้าแต้ม อ่ะโอเคตีมาให้หมด ตีมา โอ้โหแล้วเปลี่ยนตัวด้วยเหลือสี่ยังไง ตีไหม ตีมาสาม เหลือหนึ่ง เออเอาไงเดีย ชาร์จหมดเลยแล้วกันถ้างั้น ให้ความหวังตัวสุดท้ายไป มีสี่แต้ม ตีไหม ถ้าไม่ตีก็ดีนะ ตีไหมเนี่ย โอ้โหแล้วเขาตีมาสี่นะเออก็ยังดีที่เขาตีมาหมดนะครับ โอเคตัวสุดท้ายเราต้องเก็บ ตัวนี้ให้ได้ก่อน ก็ต้องใส่ สี่แต้มป้องกันก็ต้องสามนะ แล้วก็ชาร์จไป สี่แต้มไปนอนซะ ก็ลุ้นให้เขาตีมาให้หมด เขาลงมาจะมีสี่แต้ม ตีมาให้หมด ให้หมด เออเขาตีมาหมดนะครับเยี่ยมอย่างนี้เราชนะ เดี๋ยวเราก็สวนคืนไปเลย ห้าแต้มแต้มพออยู่ไป ไปนอน ซาเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบที่สามนะ ได้คะแนนเพิ่มกลายเป็น สามร้อยสามสิบ คะแนนนะครับ อันดับก็ หกสิบ ของโล่เพชร ได้ของรางวัล อะไร ได้ซองขาวอีกแล้วนะ เออ เงินเขียว เออโห สามอันเลยอะ แต้ม เจ ดับเบิลยู สิบห้า ครับ รับของรางวัลก่อน ภารกิจรายวัน โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับการตีลีก ก็เปิดแล้วนะครับ สำหรับลีกล่าเจ้า triceratops Gen สอง หรือเจ้าสามเขา Gen สอง นะครับ อันดับในลีกตอนนี้พี่ก็อยู่ระดับกลางๆของโล่เพชรเนาะ อ่า น้องๆใครที่อยาก ไม่ได้มีเจ้า สามเขา Gen สอง และอยากจะได้นะครับ ก็เชิญชวนกันมาตีนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ